หนุ่มและแท่งพาตามรอยเกจิดังวัดจันเสนจังหวัดนครสวรรค์ที่เป็นสถานที่สำคัญและมีความสำคัญมากต่อชาวบ้านอำเภอตาคลีวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมาเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เดินทางไปสำรวจวัดแห่งนี้และเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และความเป็นสังคมของชาวบ้านในพื้นที่ วัดจันเสนมีความเป็นเฉพาะอย่างมากทั้งในเรื่องของเกจิและประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมีเจ้าอาวาสหลายรูปที่มีความสำคัญต่อชาวบ้านโดยเฉพาะหลวงพ่อโอดเป็นเจ้าอาวาสรูปที่ 10 และหลวงพ่อเจริญเป็นเจ้าอาวาสในปัจจุบันรูปที่ 11 ที่มีความเชื่อมั่นและความนับถือจากชาวบ้านอย่างยิ่ง หนุ่มและแท่งได้เริ่มการทัวร์ของพวกเขาที่วัดจันเสนโดยไปกราบขอพระพ่องพ่อนาคซึ่งเป็นพระปางนาคปรกที่มีความสำคัญต่อชาวบ้านอำเภอจันเสนทุกๆปีในงานสงกรานต์หลวงพ่อนาคจะถูกนิมนต์มาประดิษฐานในอำเภอตาคลีเพื่อให้ประชาชนได้สักการะและสรงน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลที่นี่เป็นสถานที่ที่มีความเชื่อและความเป็นสังคมที่แข็งแกร่งทำให้หลวงพ่อนาคมีความสำคัญอย่างยิ่ง แต่ที่นี่มีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายหลวงพ่อโอดเป็นเจ้าอาวาสที่มีความเชื่อมั่นและความเคารพต่อหลวงพ่อนาคอย่างยิ่งท่านจะทำการปลุกเสกวัตถุมงคลต่างๆโดยต้องบอกกล่าวกับหลวงพ่อนาคเสมอซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและมีความเชื่อมั่นแบบเฉพาะของชาวบ้านในพื้นที่นี้ หลังจากไปกราบขอพระพ่องพ่อนาคพวกเขาก็ได้พากันไปสำรวจรอบวัดมีตึกนิสิตสามัคคีหรือกุฏิเก่าหลวงพ่อโอดซึ่งเป็นสถานที่เก็บอัฐบริขารของหลวงพ่อโอดมีประวัติที่น่าสนใจและมีความสำคัญต่อชาวบ้านพระมหาธาตุเจดีย์ศรีจันทร์ก็เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญอีกที่หนึ่ง แต่นี่ไม่ใช่สิ่งเด่นเพียงอย่างเดียวของวัดจันเสนนอกจากนี้ยังมีร้านซอเกี้ยข้าวมันไก่ที่มีชื่อเสียงในพื้นที่มีน้ำจิ้มที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ทำให้ครองใจนักชิมมาอย่างยาวนานยังมีข้าวหมูแดงและหมูกรอบก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้ที่เป็นที่นิยมของผู้คนในพื้นที่ หนุ่มและแท่งได้พูดถึงความประทับใจของพวกเขาในวัดจันเสนว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญมากๆของจังหวัดนครสวรรค์และยังได้มากราบพระพุทธรูปศักดิ์รวมถึงเกจิชื่อดังทั้งหลวงพ่อโอดและหลวงพ่อเจริญทำให้เป็นวัดที่น่าที่เที่ยวและเรียนรู้ได้ทั้งวัน วัดจันเสนเป็นสถานที่ที่มีความเป็นเฉพาะอย่างมากมีความเชื่อและความเป็นสังคมที่แข็งแกร่งทำให้มีความสำคัญต่อชาวบ้านอย่างยิ่งถ้าคุณเคยได้ยินเกี่ยวกับวัดจันเสนหรือเคยได้เดินทางไปเที่ยวแล้วคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับวัดแห่งนี้มีเรื่องราวอะไรที่คุณสนใจหรือไม่มาถามกันและกันในกลางความคิดเห็นดูสิ